คงไม่มีอะไรตัวไหนอยู่นะ ถึงจะรู้สึกกลัวๆเพราะไม่เคยอยู่ที่แบบนี้ก็เถอะ แต่ยังไงต้องอยู่ละนะ เอ๊ะ จากที่ดูแล้วมันก็กว้างและปลอดภัยกว่าข้างนอกละมั้ง ว้า และก็ยังมีเจ้านี่ด้วย
เต็นท์พักแรมที่นอนสำหรับการเข้าป่าทำให้ร่างกายอบอุ่นเวลาอาศัยอยู่ในป่า และยังมีตะเกียงวิเศษจะทำงานก็ต่อเมื่อผู้ใช้พลังเวทเข้าไป สามารถไล่แมลงและปีศาจได้ โชคดีนะเนี่ยที่ตาแก่ให้มาด้วย เอาเถอะนี่แหละนะ จะทำให้มีชีวิตชีวาซะหน่อย ถ้าอย่างนั้นก็เอาเจ้าถ้ำนี้เป็นบ้านเราละกัน เอ๊ะ ถ้าตามมั้งงะหรือนิยายก็คงประมาณนี้ละมั้ง เสร็จไปหนึ่งกอง กองไฟสำหรับไล่มอนสเตอร์ ฮ่า เริ่มเหนื่อยแล้วสิ เช็คค่า status ก่อนนอนดีกว่าเผื่อมีอะไรเพิ่มขึ้น เช็คสถานะ เฮ้ เวทควบคุมอุณหภูมิเพิ่มไปอีกระดับแล้วนะ เฮ้ ถ้าเราแอบซุ่มดูคนบ่อยๆนี่ จะได้เวทมนต์ย้ายร่างหรือถอดจิตออกจากร่างไหมนะ ว่าแต่แบบนั้นมันมีด้วยเหรอ ไม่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 นี่มันต่างโลกนะเฟ้ย เอ๊ะ แล้วก็เวทมนต์ค้นหาและตรวจจับงั้นเหรอ เฮ้ย เวทแบบนั้นนี่ถูกมองข้ามไปงั้นเหรอ บ้าหรือเปล่า พวกโง่ อืม พวกนั้นไม่โง่แต่แค่บ้าไม่ใช่หรือไง เฮ้ แต่ก็ช่างมันเถอะ ไม่ใช่เรื่องของเราสักหน่อย เมื่อยชะมัดเลย ฮ่า ฮึ เอ๊ะ ฟุบฟุบ ตอนนั้นผมก็สะดุ้งตื่นเพราะเราหลับไปเพราะความเหนื่อยล้าตอนไหนก็ไม่รู้ แต่ก็เพราะตะเกียงวิเศษที่ตาแก่ให้มาทำให้พวกปีศาจเข้าใกล้ไม่ได้อย่างกับตำนานฮิโฮมารุที่ปกป้องหมู่บ้านเลยแฮะ เออ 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 คงถึงเวลาอาหารแล้วสินะ กระทะเหล็กธรรมดาธรรมดาที่ตาแก่ให้มา เห็ดกับผักนิดหน่อยที่เก็บมาเมื่อวาน เครื่องปรุง เกลือเปล่าๆ อืม อืม เสร็จแล้ว ผักโรยเกลือ อืม รสชาติไม่เลวเลยสำหรับตอนหิว เครื่องครัวก็คงไม่ต้องห่วงอะไรมากแต่เอาไว้ก็ดีเหมือนก็จะได้ใช้แค่นี้ตลอดก็คงไม่ได้ แน่นอนว่าต้องที่พักให้ดีกว่านี้อีกด้วย จะนอนในเต็นท์ตลอดไปก็คงไม่ได้ ถ้าตาแก่ให้ผู้ช่วยมาสักคนก็ดีเหมือนกันนะ แบบที่เชื่อฟังทำตามคำสั่งเลย จะว่าไปเราสร้างเจ้านั่นขึ้นมาได้ไหมนะ ฮ่า ป่านนี้แล้วไปเก็บฟืนกับอาหารสำหรับคืนนี้หน่อยละกัน เฮ้ เจ้าเห็ดนี้อีกแล้วงั้นเหรอ เก็บไปก็คงได้ทำผัดผักโรยเกลืออีกแน่ แต่ก็เอาเถอะเลือกไม่ได้อยู่แล้วนี่นา เจ้านี่สำคัญเลยเพิ่งเจอเลยนะเนี่ย เก็บไปทายารักษาสักหน่อยแล้วกัน ยาที่ตาแก่ให้มาระดับต่ำเกินไปด้วยสิ ถึงต้นมันยังเล็กอยู่ อย่างน้อยๆก็คงได้สักสามขวบแล้วนะ นั่นมันตัวอะไรมันกำลังทำอะไร ชิบหายแล้วล่ะตัวแบบนี้ กอบลินมอนเตอร์สุดกาก เอาไงดี ปล่อยมันไปแล้วรีบหนีไปดีไหมนะ ไม่สิ ปล่อยมันไป มันต้องเจอที่พักเราแน่ๆ มีทางเดียวคือต้องกำจัดสินะ แต่ว่าทักษะกับเวทนี่ที่ใช้อยู่เราก็แทบไม่มีอะไรเลย อาวุธก็มีแค่ไม้โง่ๆที่ตาแก่ให้มา เป็นไงเป็นกันล่ะเว้ย ตายซะ ปัก อัก อัก แย่ละสิเรา ไม่เห็นพวกมันอีกตัว ฟุบฟุบฟุบปัก เออ เจ้านี่มันกอบลินสินะ ยาก บึ้ม ถึงแม้ว่าผมจะไม่มีทักษะต่อสู้อะไรดีๆก็เถอะ แต่ยังไงก็ดีที่ยังได้ทักษะการเคลื่อนไหวมา ทำให้ต่อสู้ได้นิดหน่อยพอเอาชีวิตรอดได้ ถึงร่างกายจะไม่เป็นไรแต่จิตใจเราเริ่มไม่ไหวแล้วสิ แน่นอนว่าผมถึงจะใช้ชีวิตโดดเดี่ยวตั้งแต่โลกเก่ามาเยอะแล้ว แต่ในโลกนี้มันรู้สึกแตกต่างออกไป จริงสินะ จะว่าไปแล้วเราได้ทักษะกระบองของตาแก่นั่น ให้ตายสิ แต่ก็นะ มันทั้งหนักแล้วก็ยังสั้นดูไร้ประโยชน์ซะจริง เอาเถอะไหนๆก็ได้มาละ จะเก็บไว้ละกัน เช็คสถานะ เวลอัพแล้วตาแก